โอเคค่ะ นี่นะคะ พอเราเตรียมแมส เดี๋ยวก่อนเจลแอลกอฮอล์อยู่ไหนวะ ก็คือก็หายนะเอ้า อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ภารกิจวันนี้มันจะต้องไม่ fail อะเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมุกเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปกินอาหารอินเดียครั้งที่สองนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่นี่ครั้งที่สองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมุกดีใจมากๆเลยเป็นวันที่มุกเนี่ยจะได้ออกจากบ้านแล้วนะคะไปกินอาหารอินเดียนั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็อย่าลืมพกแมสนะคะ แล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ หรือเจลแอลกอฮอล์เนี่ยพกติดตัวไปด้วยเนาะเวลาออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งมุกก็พกแมสไปเหมือนกันค่ะ นี่นะคะมุกก็จะพกแมสตัวนี้ออกไปนะคะ แต่ทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าไม่มีสายคล้องแมสใช่ไหมแล้วมุกค่ะ ก็ได้สายคล้องแมสนะคะ จากร้าน Sweet A Wish นะคะนี่ร้านนี้นะคะ ทุกคนตึ๊ดๆๆเดี๋ยวมุกขึ้นโชว์ให้ด้านนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะพี่ๆเขาได้แบบส่งสายคล้องแมสมาให้มุกนะคะมุกก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะคะ ในการที่จะได้แกะสายคล้องแมสอันใหม่นะคะ มาอวดทุกคนนะคะ คือร้านนี้นะคะเขาได้ทำสายคล้องแมสนะคะ เป็นแบบ handmade นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมุกจะแกะให้เพื่อนๆดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ รูปร่างหน้าตา นี่นะคะ เดี๋ยวมุกจะฉีกให้ดู โว้ยน่ารักจังเลยอ่ะ นี่นะคะร้าน Sweet A Wish นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ใส่สายกันให้ทุกคนดูกันดีกว่าเนาะนี่ อันนี้พี่เขาแบบถักเองเลยนะทุกคน เนี่ย น่ารักมากเลยอ่ะ มีแบบดอกไม้ด้วยแล้วก็มีกระดุม เวลาใช้สายคล้องแมสใช่ปะเราก็จะ เนี่ยมันจะเป็นกระดุมอ่ะทุกคนแล้วเราก็จะแบบแกะ แกะออกมาตรงนี้ได้ นี่แกะอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็ใส่สายตัวนี้นะคะ คล้องเข้าไป ชึบ แล้วก็ติดกระดุมค่ะเนี่ยคล้องคล้องอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ติดกระดุม ตึ๊บเท่านี้ก็ได้แล้วถ้าน่าน่ารักไหมได้ลองติดเป็นด้านวะ เอาใหม่เอาใหม่ติดใหม่ให้มันดูสวยกว่านี้ก่อน อันนี้คือพี่เขาส่งมาให้นะคะ ขอบพระคุณร้าน Sweet A Wish มากเลยนะคะ ที่ส่งสายคล้องแมสมาให้หนูใช้นะคะ คือมุกก็มีสายคล้องแมสของตัวเองนะทุกคน แต่ว่าน้องมุกขโมยไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีนะคะ และทีนี้ก็แบบเฮ้ยถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะคะ ทุกคนที่ร้าน Sweet A Wish นะคะเขาเนี่ยส่งสายคล้องแมสให้เรา เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราแบบติดกระดุมใหม่ นี่นะคะ ตั้งมันอย่างนี้ก่อนนะทุกคน จริงๆมันก็ไม่ต้องลีลาขนาดนี้แต่มุกทำให้มันลีลาเองแล้วก็แบบคล้องตรงกระดุมเนี่ยให้ให้เข้ามาตรงนี้ เฮ้ยสายเขาแบบทนทานนะ แน่นหนา แล้วถ้าเกิดแบบเพื่อนๆไปดูในร้านอะไรเงี้ย ก็คือแบบในร้านเขามีให้เลือกแบบหลายลายมากเลย นี่เรียบร้อยแล้วติดได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค ชอบอะชอบที่มีดอกไม้อะมันเป็นคนที่ชอบดอกไม้นะคะ ถ้าตายอย่างนี้คือชอบดอกไม้นะคะทุกคน โอเค ใส่ข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเท่านี้เราก็ได้สายคล้องแมสน่ารักน่ารักเลยพอเรามีแมสและสายคล้องแมสแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะ มุกก็ใช้ของคิเลอิคิเลอินะคะ เอาไป ฉีดพ่นสเปรย์เพื่อความสะอาดด้านนอกของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะมุกก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินอาหารอินเดียกันค่ะ เย้
One hour later.
กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปต่อไป
คือตอนเช้าเนี่ยมุกเห็นว่าแบบอากาศมันดีมากเลยทุกคนมันไม่มีแดดอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออนัดกับเพื่อนว่าแบบเฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันดีไหมขี่นั่งรถชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก่อนไปถ่ายคลิปและผลที่ได้นะคะก็คือฝนตก
ตอนนี้นะคะเราก็ติดฝนกันอยู่ที่เซเว่น ตอนแรกมุกจะไปกินเอ่ออาหารอินเดียที่แถวพหุรัตน์นะคะ แต่เดี๋ยวมุกจะเปลี่ยนที่ใหม่ไปเอ่อที่บริเวณใกล้แถวเนี้ย คือมันที่ไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่า search เจอใน Google นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกินที่นั่นกันค่ะ
One hour later.
ยิ่งเราจะ เข้าไปใกล้ถึงจุดหมายมากเท่าไหร่ นี่ก็คืออีกสามโลก็ได้ถึงร้านแล้วนะฝนก็จะยิ่งตกหนักมากขึ้นเท่านั้นนะคะทุกคน ได้กินแหละอาหารอินเดีย เมื่อกี้นะคะ เราแวะปั๊มแรกไปนะคะ ทุกคนว่าฝนมันตกหนักมาก แล้วมุกอะมาด้วยรถมอไซค์ใช่ปะเออ แล้วก็คือแบบกะว่าจะไม่ไปต่อแล้ว แล้วก็คราวเนี้ย search หาข้อมูลทุกคนว่าแบบ เออเนี่ยมันมีร้านอาหารอินเดียแถวนี้อีกนะ เออเราก็ว่าเราอ่ะจะไปต่อ แล้วพอจะไปต่อฝนมันก็ตกหนักกว่าเดิมทุกคน เดี๋ยวมุกให้ดูสภาพมุก ตอนแรกอ่ะ มันเปียกแค่นี้ใช่ปะตอนนี้มันลามมาถึงตรงนี้ละ เละเทะมาก มาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้ไปต่อไหม
One hour later.
ตอนแรกอะว่าจะไปกินอาหารอินเดียใช่ปะแต่ก็คือแบบฝนมันตกไม่หยุดก็เลยกินอาหารญี่ปุ่นไปก่อนก็แล้วกันนะคะทุกคน อันนี้เป็นนิชิน รส ซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเขามีสติกเกอร์วันพีซให้ด้วย แต่เรามาแกะดูนะคะว่าข้างในเป็นอะไร สรุปนี่คือรีวิวมาม่าเหรอวะ โซโล่ได้โซโล่ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ในกระเป๋า เดี๋ยวเราจะมากิน นิชิน Cup Noodle ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนเนาะว่ารสชาติเป็นยังไง เพราะหิวอะไม่ไหวแล้วฝนมันก็ตก เห็นควันปะ อืม ร้อน อร่อย หอมน้ำจิ้มซีฟู้ดมากเลย รสชาติจะเปรี้ยวๆ รอบหน้านะคะ มุกเนี่ยจะไปลิ้มลองนะคะ อาหารอินเดียให้ได้ค่ะทุกคน ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ไม่ต้องแชร์ก็ได้คลิปเนี้ย กดติดตามเป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ เดี๋ยว EP สองค่ะทุกคนมาเจอกันอาหารอินเดีย